สวัสดีครับสวัสดีอ้าวไม่ได้เจอกันนานครับ วันนี้อยากจะมาทำการซ่อมรอยเสียนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวก็ on เดี๋ยวก็หายนะครับเดี๋ยวก็ on เดี๋ยวก็หาย ว่ามันจะมีรอยต่ออยู่ตรงนี้ นี่รอยต่อ รอยต่อนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะใช่รอยนี้ไหมเพราะผมยิงระยะมาแล้วประมาณ210 เมตรโอเครอดูนะครับ ตอนนี้ทำการตัดออกแล้วเนี่ยตัดออกแล้วเดี๋ยวลองวัดระยะดูว่ามันใช่ว่ามันจะใช่จุดเสียไหม ถ้ามันเป็นจุดเสีย มันยิงไปมันต้องเรียบ กราฟมันต้องขึ้นเรียบแต่
ไม่เห็น
เห็นแล้วแหละ เห็นไหม นี่กราฟเรียบแล้ว แต่ว่าหัวมันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่มันเลยเรียบไม่มาก นี่คือเรียบแล้วยิงออกไปอีกประมาณ506 เมตร ถึงบ้านลูกค้ามันระยะ750เดี๋ยวผมสไปซ์เสร็จแล้วก็ ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าก็ใช้งานได้ปกติแล้ว ถ้าบ้านใครเสียเน็ตมามาหายหาย ก็อาจจะเป็นที่จุดเนี้ยที่สไปซ์เนี่ยมันสไปซ์ไม่นานแล้วมันจะเสื่อม
Okay.
ถ้าเกิดว่าบ้านใครมีอาการเดี๋ยวก็แดงเดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็แดงเดี๋ยวก็เขียวก็โทร1530นะครับ บ๊ายบายเจอกัน